ลาออกจากคณะ กลายเป็นประเด็นเดือดบนโลกออนไลน์กรณีที่ทาง นุ่นดำดง ได้ออกมาประกาศลาออกจากคณะลิเกศรรามน้ำเพชรเนื่องจากอึดอัดไม่มีคนคุยด้วยเลยขอถอยออกมาและมีบางช่วงที่ได้พูดพาดพิง แบงค์ศรราม ล่าสุดทางด้านจิมมี่ผู้จัดการส่วนตัวของแบงค์ศรราม ได้ออกมาเปิดใจว่าที่บอกไม่มีใครคุยกับเขา ซึ่งจริงๆน้องเขาเป็นคนเงียบๆอยู่แล้ว โดยนิสัยเขา ส่วนเรื่องที่พาดพิงแบงค์ศรรามว่าตำหนิเขาจริงๆ มันมีด้อมที่เขาไปจิ้นแบงค์กับนุ่นแล้ว ด้อมคนนี้ไปเม้นวิจารณ์ว่าน้องปอยบางทีแบงค์เล่นกับปอยแล้วปอยไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวแบงค์เลยคุยในฐานะเพื่อนว่านุ่นนุ่นดูด้อมนุ่นหน่อยนะมีด้อมไปว่าน้องปอยเขาแล้ว ประเด็นมีอยู่แค่นี้แล้ว เขาก็หน่อยว่าแบงค์ตำหนิเขาแล้วที่น้องแบงค์ไม่คุยกับเขาไม่จริง เพราะว่าไม่มีเวลาจะคุยเพราะวันวันหนึ่งแค่คิวก็แน่นมากแล้ว จริงๆแล้วตัวดำดง ถ้าพี่เป็นนุ่นนะหรือเป็นพ่อเป็นแม่เขาแล้ว อยู่ใกล้ชิดเขาพี่จะบอกว่านุ่น ต้องออกมาบอกว่า ที่มีนุ่นเนตร ในวันนี้นุ่นดำดงดังได้ในวันนี้ต้องงบความดีความชอบ ให้แก่คณะศรรามน้ำเพชรอันดับที่1อันดับที่2คือ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่ร่วมกันแสดงเพราะถ้าเอาดำดงโดเดอยู่คนเดนิยอวบนเวทีถามหน่อย เธอจะขำไหม ถ้าไม่มีน้องแบงค์กระซิบมุกถ้าไม่มีเบลคอยขยี้มุกก็คือเป็นทีมแต่เขาไม่ได้คิดตรงจุดๆนี้ ถ้าเขาคิดถึงจุดๆนี้แล้วพูดแบบนี้นะโคตรน่ารักแล้ว เขาก็จะไม่มีวันนี้แต่พี่คิดในแง่ดีก็คือว่า เขาอาจจะอยากไปใช้ ชีวิตแล้วก็ใช้เงินก็ได้ เพราะตอนนี้เงินเยอะแล้ว ไงไม่ต้องซีเรียสอะไรเลยนุ่นเนตรลาออกไปใช้เงินจบเพราะรีวิวเยอะเหลือเกินลาออกไปใช้เงินบ้างคนเราทำงานมาก็ต้องใช้เงินปากก็ต้องซื้อความสุขให้ตัวเองบ้างจริงๆนุ่น ไม่ต้องมานั่งดราม่าเลยลาออกมาพักค่ะใช้เงินจบๆไม่มีประเด็นอะไรเลยค่ะ